เฮ้ยแกผลงานน้องมันดีมากเลยอ่ะนี่ไม่ได้ปลอมนะแบบ
จริงเหรอแม่ไม่ปลอม
ชื่อโครงการแล้วนะชามออนโนแพนด้าแกรู้ไหมแปลว่าอะไร
ไม่รู้ยังไงอธิบาย
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะน้องมันแบบว่า รณรงค์ไม่ให้คนนอนดึกซึ่งนี่เป็นคนนอนดึกแต่พี่พอแบบมาอ่านแล้วเว้ยผลเสียมันเยอะมากพี่เลยแบบว่าเออ มันแบบทั้งภูมิคุ้มกันของเราระบบร่างกายนี้แบบอันตรายมากอันตรายยิ่งแล้วแบบพี่ก็เลยคิดว่าเราควรแบบว่าไม่นอนดึกแบบเป็นโครงการที่ดีมากเป็นแบบโครงการที่ใกล้ตัวแบบไม่ต้องคิดไปไกลอันนี้คือใกล้ตัวที่สุดแล้ว healthy มาก
ก็ดีดีมันก็แบบเออเด็กมอนอนดึกกันเยอะใช่น้องแบบทำอย่างนี้ก็หวังว่าเด็กมอก็คงจะช่วยให้เด็กมอไม่นอนให้นอนให้เร็วขึ้นเออไม่ให้ไม่ทำให้นอนดึกก็โอเค
ครับผมจากที่เป็นผู้ร่วมโครงการอาชาวมอโนแพนด้านะครับผมก็ถือว่ารู้สึกดีมากเลยเพราะว่านอนเช้าขึ้นนะครับจากที่ว่าเพื่อนให้แบบปกตินอนก็ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วปรับมานอนตอนสี่ทุ่มก็รู้สึกว่าเออตื่นเช้าขึ้นมาแล้วสดชื่นเวลาเรียนก็แบบเออสดใสออกกำลังกายด้วยอะไรไปด้วยควบคู่ไปด้วยก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ